ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Figure Fantasy กันอีกเช่นเคยเนาะในรอบนี้ของเราจะเป็นคลิปของการตัดย้อนหลัง เปิดหาตัวละครซานต้าของเราหรือก็คือ เป็นการเปิดอ่าไม่ใช่เปิดต้องบอกว่าตัดย้อนหลังจากคลิปไลฟ์วันที่แปดนั่นเองเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะส่วนใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย
びっしり詰まってるよ。
ไหนเรามาดูตู้สี ใบดำโอ้ใบดำไม่ถึงหกสิบอ่ะไม่เปิดละกันไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้สองพันเจ็ดหรอ สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดสิบครั้ง สิบครั้งเนี่ยสองหมื่นเจ็ด สิบครั้งสองหมื่นเจ็ด แต่เรทการันตีอยู่ที่ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ สิบครั้ง โอ้โหโคตรเจ็บปวดเลยประมาณสี่หมื่นป่ะ โอ้สี่หมื่นโอ้สี่หมื่นนี่ก็ก็แรงอยู่นะเนี่ย ก็ได้เรื่องอยู่นะ นี่เราจะเกลือถึงขนาดได้การันตีเลย สุ่มแบบไม่คิดอีกแล้วอ่ะคุณ ที เอ็น ที
ご主人へのプレゼントだよ。
ไม่เมื่อวานก็ไม่คิดนะยังได้ตัวซ้ำมาตั้งสองตัวนี่ปวดหัวเลยเนี่ยนี่ยัง <laughs> ยังปวดหัวอยู่เลย คือแบบรับไม่ได้
そんなに慌てて、私には。お気に召すままに。
วิปิงโกเดี๋ยวค่อยกดละกัน อ๋อออกไม่ยากใช่ไหมเพราะว่ามันมันสามครั้งใช่ไหมสามสิบโลมันได้ทองแน่ๆหนึ่งตัวถูกต้องไหม ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเปิดหาตัวกันดีกว่า โหเสียดายอ่ะใบตรงนี้มีไม่ถึงอ่ะถ้ามีถึงผมว่าจะเปิดต่อด้วยนะเนี่ย เสียดายเสียดายเสียดาย ถ้างั้นเราเปิดตรงนี้อีกสามสิบแล้วกัน ถือว่าเราใช้เราใช้ไปสามสิบพอ เอ้าคุณ วี พี สวัสดีครับ มาได้เริ่มงานยามดีมากครับเรากำลังจะ เปิดตัวละครพอดี เราจะมาเปิดหาแม่ชีสายโหดกันคือ คือแม่ชีเราถือปืนอ่ะ คือตอนนี้แบบใครกวนประสาทก็น่าจะโดนยิงตาย <laughs> ซิสเตอร์ฮะวันนี้ผมมาขอสารภาพบาป กวนตีนนะว่าหนุ่ม มองไปเลยโดนโดนแม่ชียิง คือแบบโคตรน่ากลัวใครจะกล้าสารภาพบาป โอเคมา โหแต่แบบว่า สี่โลได้ เราอยากได้สองโลยี่สิบสี่ขีดได้ไหมแบบสองโลออกอะไรเงี้ยโอเค เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่อ๋อออเดอร์ไพรส์ ได้ของแถมเยอะคุ้มครับอ๋อมันเป็นของแถมตรงนี้ใช่ไหม อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ยได้ตาทองเลยเหรอ Exclusive for Specialist ก็คือของ Specialist เท่านั้น Boost Attack Auto Boost Figure Summoner Create โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยของดีอยู่นะเนี่ยหากเชือดมอนเตอร์ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ เขามีงี้ด้วยอ่ะ คือแบบอยากจะสุ่มก็สุ่มเลยว่างั้น ขึ้นชมพูสามดาวอ่ะคุณ วี พี แต่ของผมไม่เอาขึ้นนะ ของผมเอาแค่ เอาแค่ได้ของผมเอาแค่ได้คือเน้นสะสมอย่างเดียว ดีไหมนะเดี๋ยวดูกัน เฮ้ยแต่น้องเฮ้ยแต่แม่ชีมันเป็นสีแดงนี่ว่า ใช่ไหม เดี๋ยวดูดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ナースハインと申します。
specialist สีแดง โอ้แต่ นี่ก็น่าสนใจอยู่นะสีแดงเหรอ เฮ้ยสีแดงก็น่าเปิดอยู่นะ ยังไงดีเดี๋ยวดูก่อนถ้าได้น้องเราค่อยว่ากันมาเร็วกดหมับ ก็ถูกตู้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ ถ้าไม่ถูกนี่เขินเลยนะ ต้องมาเฮ้ยทำไมกล่องเป็นสีชมพูทำไมเป็นสีชมพูแก๊กแก๊กแก๊กเฮ้ยสีม่วงสีม่วงปึ้ง
みんなを、
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นสีแดงด้วยผมผมเล่นสีแดงอยู่อะอยากได้พอดีเลย
主殿を、絶対に守ります。ドイツ。
skip เลย ยูกิทีเดียวสองตัวเลยเลย ไปไอ้มันเป็นสีชมเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยขอบม่วง แก๊กเอ้ยทอง ต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้ไม่ skip ด้วยต้องบอกเลยว่า
プラスチックはおもちゃか、それとも仲間か。
経験から言わせて。目の前の人間。
น้อง ต้องบอกเลยว่า sister ต้องมาหาเราแล้วไม่เรียกน้องแล้ว
どなたが我と契約を交わしたものか。
พระแม่มาเรีย อ๋อถ้าไม่ขึ้นสามดาวก็คือไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
プラスチックはおもちゃか、
คือนี่ผมจำใจต้องเปิดให้ได้สามดาวเลยใช่ไหมถึงจะมีประโยชน์เนี่ย
それとも。
โอ้พระแม่มาเรียโปรด โปรดนำพา sister มาหาผมที
あたいとあんた、
เราขอขอแบบตรงๆขอแบบไม่โลภอยู่ไหนเนี่ยโอ้กำหมัด
勝った方が番長だからな。配達員が荷物として配達されちゃった。
อะไรครับเนี่ย
さすが私、
ครับแวนการ์ดซูซูมิ
テヘペロ。
ก็ก็ดีมั้ง
この指、よりまし。
เลสเหมือนกันด้วย เอ้ยผิดเลนแล้วหนู โอ้ผิดเลนแล้วว่า ตืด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 เออนอกเลนอะเซ็งมากเลย skip อุ๊ยสวยดิ หมดไปแปดสิบโลได้สองตัว ของจริงฮะ แต่คือตอนเนี้ย น่าจะสี่โลแล้วยังไม่มาเลยครับ แถมได้ทองหนึ่งตัวนอกเลทด้วย คือเริ่มไม่คุ้มยังไงกระเป๋าเต็มได้ไงเนี่ยถามจริง ฮะ
どんな
กระเป๋ามาเต็มอะไรตอนนี้
箱詰めにしちゃうぞ。
ตัวเราเยอะขนาดไหนเนี่ย ก็ไม่เยอะนี่หว่า เออเอาเศษตรงนี้ก็ไม่ใช่ ทองตัวละครอยู่ไหนเนี่ย
どんなサービスしてほしいの？
ก็ไม่น่าเต็มนี่หว่า อืม ไม่อยากกินนะอยากเอายูกิกินมากกว่า อยากจะตัวเนี้ยเอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน เปิดต่อถ้าเต็มเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ สี่โลแล้ว น้องยังไม่มาเลย สองโลยี่สิบสี่ขีด เป็นไงเมื่อกี้ สองโลยี่สิบสี่ขีดทองออก อันนี้สองโลทองออกหนึ่งเหรอ ใช่ไหม ตู้ limited อะ ตู้ limited นี่คือสอง สองหนึ่งทองอะ
あたいとあんた。
อ๋อปั๊มยูกิเลยครับ
勝った方が番長だからな。
ชีวิตจะดีขึ้นคิดเหมือนกันครับ
あたいとあんた。
แต่ตอนนี้ขอซิสเตอร์ออกมาก่อนนะ
勝った方がバットの指、バットよ。
ซิสเตอร์ ซิสเตอร์ของเราอยู่เอ้ยโอ้โห
人々の出会いすべては
ได้น้องมาแล้วสภาพ
神の意志なのです。
ไม่เปิดอีกเลยได้ไหมได้มาแล้ว กดข้ามก็ไม่ตื่นเต้นดีครับคุณ ที เอ็น ที <laughs> กดสักแกรกหนึ่ง save ไว้ก่อนเรายังไม่แชร์ กดแชร์ไปเลยก็ได้ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมเพื่อความโกง ออกง่ายจริง ง่ายแหละครับคุณ <laughs> กี่โลเนี่ยเมื่อกี้สี่โลห้าโล
お茶か。
น้องโคตรน่ารัก เมื่อกี้คุณ วี พี บอกว่าไงนะ สามดาวถึงมีประโยชน์ใช่ไหม เราควรเปิดต่อไหม ไม่ต้องเปิดหรอกเราเน้นสะสมอย่างเดียวไง ได้ไหม เราความโลภ โลภเป็นเหตุสังเกตได้ ใช่เหรอ ตู้แมชี ฮะ ออกด้วยเหรอ ใช่เหรอ มี มีล็อกเลทตู้เหรอ มีป้า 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 เอามีนี่หว่า มีก็ไม่บอก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดตัวละครในครั้งนี้ผมคิดว่าตัดมาจากไลฟ์ท่านผู้ชมน่าจะอยากแบบ อยากดูแค่การเปิดตัวละครอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวมีการเปิดตัวละครรอบที่สองด้วยเนาะยังไงก็ รอติดตามกันเนาะทุกคนคงไม่งงกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมตัดมาอันนี้เป็นการอัดคลิปแล้วก็ตัดย้อนหลังคือผ่านปีใหม่ไปแล้วยังไงก็สวัสดีสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านด้วยเนาะแล้วก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงด้วยเนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย